สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เพื่อไทยชี้ เก้าสิบ ปีประชาธิปไตย ไทยล้มลุกคลุกคลาน ตลอดเส้นทาง ลั่นหมดเวลาสวปูทางรัฐบาลเข้าสู่อำนาจ โดยที่ประชาชนไม่ได้อนุญาตอีกแล้ว สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เนื่องจาก YouTube มีการจำกัดการมองเห็นของช่องเรื่องเล่าข่าวเด็ดเพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวัน ทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ ชื่อ insight NEWS ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เมื่อ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวธีรรัตน์ สำเร็จวานิช สสกรุงเทพมหานคร และโฆษกพรรคเพื่อไทย กล่าวว่า วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หรือวันนี้เมื่อ เก้าสิบ ปีที่แล้ว คือวันสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่ประเทศไทยได้เปลี่ยนแปลงการปกครองมาสู่ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ถือเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติของวิวัฒนาการสังคมที่สอดคล้องกับทั่วโลก เหตุการณ์หลังจากนั้นล้วนสร้างความเปลี่ยนแปลงในทางการเมืองหลายด้าน ทำให้ประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญฉบับแรกจากประชาชน มีการสร้างสถาบันการเมือง ทั้งรัฐสภา คณะรัฐมนตรี สมาคมการเมือง มีการจัดการเลือกตั้ง และได้สร้างการเปลี่ยนแปลงในเชิงสังคม ทั้งการจัดระบบการศึกษา ระบบการแพทย์และสาธารณสุข ระบบคมนาคมที่ครอบคลุม นางสาวธีรรัตน์กล่าวต่อว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่ในข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นขณะนี้คือระบอบประชาธิปไตยในแบบที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำประเทศกลับถูกตั้งคำถามจากนานาชาติ เพราะผู้นำของรัฐบาลชุดนี้เป็นคนเดียวกันกับผู้นำการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อเข้าสู่การเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ยังถูกตั้งคำถามถึงการเข้าสู่อำนาจของรัฐบาล จวบจนปัจจุบันยังมีการกดปราบประชาชน นักศึกษาและกลุ่มผู้ชุมนุมที่เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออกในช่วงสองปีที่ผ่านมา มีการปล่อยปละละเลยให้เจ้าหน้าที่กระทำการปราบผู้ชุมนุมที่เกินกว่าเหตุ ทั้งที่การชุมนุมนั้นเป็นไปตามสิทธิเสรีภาพตามระบอบประชาธิปไตย นางสาวธีรรัตน์กล่าวอีกว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในรอบเกือบศตวรรษเดินทางมาจนถึงปัจจุบันเรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองที่ล้มลุกคลุกคลานมาตลอด เก้าสิบ ปี ประชาธิปไตยที่ดีคือประชาธิปไตยที่กินได้จากรัฐบาลที่มีความรู้ความสามารถและได้รับฉันทามติจากศรัทธาประชาชนอย่างแท้จริงจากนี้ไม่ควรมีรัฐบาลและผู้นำประเทศที่มีเสียงสวรองรับปูทางเข้าสู่อำนาจโดยที่ประชาชนไม่ได้อนุญาตให้เข้ามาอีกแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด ฝากกดติดตามช่องใหม่ insight NEWS ได้จากลิงก์ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ